อาหารอยู่นี่ไหนใครทำตัวน่ารักไหนใครทำตัวน่ารัก ทำตัวน่ารักขึ้นมาเลย อาบูก็น่ารักหรือเปล่าอาบูน่ารักหรือเปล่าเนี่ยยกมือไหว้ก่อนเราเอาอาหารให้1 2 3อาบู สวัสดี อ้าวโมโม เวลาให้อาหารก็ต้องผสมนี่เข้าไปเดี๋ยวคืนรสตับนะครับเปิดออกมามันก็จะเป็น ชิ้นแบบนี้ชุบ อันนี้ของใครมีคนรอกินมีคนรอกินหิวมากเหรอลูก ไม่ต้องหวัดดีก่อนป้าเขาทำอาหารให้ก่อนบีบเป็นผงเลยแบบนี้ โอ้ยอุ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 ้ย แบบนี้เลยนี่หนึ่งอาบูต้องกินคนเดียวไม่งั้นแย่งคนอื่นกินอาบูกินคนเดียวที่เหลือออกที่เหลือออกไปเดี๋ยวป๊าป๊าเอาให้ไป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 อาบูทานให้อร่อยนะครับ โมโมตามโมโมโอเค อันนี้ของโมโมโอ้ยสโน ยังไม่ถึงคิวหนูเลย รอแป๊บนึง อันนี้ของโมโม อันโนสโนหยุดนี่ของโมโม เละหมดเลย รู้ว่าหิวเดี๋ยวป้าหยิบอันใหม่ให้สโนเยอะเลย โอ้โห มุมมามสุด โอ้โห หิวมากเหรอลูก หิวนะเควิน เอ้าเควินแย่งของหญิงโมเหรอลูกอ่ะของโมมากินกับเควินอันนี้ ตอนนี้หนูจะเข้ามากินในบ้านหรือหนูจะกินข้างนอกหนูจะเข้ามากินในบ้านไหมเพราะว่าเมื่อกี้หนูอยากจะออกเข้ามาเนาะโอเคบรรยากาศการกินที่แสนอร่อย เรามีเข้ามากินในบ้านนะลูกเนาะเมื่อกี้อยู่ข้างนอกอันนี้เบิ้ลนะลูกนี่รอบที่สองหนูกินเก่งมากกินจุมากเลย
เอานะเอาซ้ายของนะ
โอ้โห น่าอร่อย
Let's go.
อันนี้โดนแย่งไปนิดนึงแต่ว่าเพิ่มให้แล้วนะครับ
Let's go. Let's go.
อ่ะ เอาเปิดประตูเอง จะออกมาแย่งคนอื่นเหรอ โอเคโอเคเควิท ไหนดูซิของอาบูหมดแล้วเหรอก็เหลืออีกตั้ง3 เม็ดอ่ะกินให้หมดสิของตัวเองอ่ะเนี่ย จะไปแย่งของคนอื่นทำไมล่ะ มานี่โนกินให้หมดเลย อาบูหยุดมานี่ เฮ้ย เข้าไปกินของตัวเองให้หมด เฮ้ย เละเทะหมดเลยฝีมือใครเนี่ยโค้ดมียาแล้วก็มีอาหารต้องอยู่ในบ้านหลังน้อยๆบ้านทรายทองของเธอเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวกัดแมวนั่นเองอะตื่นเต้นตื่นเต้นดีใจ อันนี้ออกมาฉี่กันนะลูกจริงๆผมทำประตูแบบเปิดปิดได้นี่เห็นไหม แต่น้องไม่ออกเพราะอะไรข้างในเปิดแอร์ให้อยู่ นั่นนั่นนั่นไม่อยากออกเหรอ เปิดแอร์ให้อยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเข้าไปป้อนยากัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กินนั่งก่อนหนูต้องกินยาก่อนอาหารก่อนลูกขอมือก่อนขอมือข้างนี้ข้างนี้ล่ะข้างนี้ไม่ใช่ข้างนี้ข้างนี้ให้หรือยังข้างนี้ให้มือหรือยัง ให้มือยังขอบคุณค่ะขอมือให้แต่ข้างนี้ข้างเดียวอ่ะโอเคนั่งก่อนกินยาขับน้ำก่อนนะ หนูเป็นหมาที่แพงที่สุดหนูรู้ตัวไหมลูกค่ายาต่อเดือนเนี่ยหลายพันมากเลยลูกอ่ะกิน เป็นแบบคุณยายเนาะต้องนอนกินอ่ะโอเคจ้ะ และนี่ก็คือการให้อาหารหมา ของบ้านเรา วุ่นวายมากเลย เหนื่อย บาย